สวัสดีครับสิงห์ ส.โชคมีชัยครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วันสิงห์
ก็มา2-3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.โชคมีชัยครับ
อยู่ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอพี่สมิงดำนะเคยต่อยกันยัง
ไปเลย
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ได้แล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มือครบเครื่องเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเควางแผนไงดี
ต่อตามสไตล์เลย
มีอะไรดีแก้ไขอาวุธเข้าไปดีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ที่ยอดขุนศึกครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
127ครับ
120เท่าไหร่นะ
127ครับ
27วันนี้ต่อ128หรือร้อยอะไร
127 ครึ่งครับ
อ๋อ127 ครึ่งเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะรุ่นพี่กลับบ้านเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็60-70ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับด้วยหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้จะเอาชนะกลับบ้านให้ได้
วันนี้ ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ